วันนี้เรามากินเป็ดพะโล้ไหว้เจ้า
วันไหว้เราก็เลยมาลอง
อะไรก็ไม่รู้
ไอศครีมเป็ดพะโล้ในที่สุดวันนี้เราก็ได้กินเป็ดพะโล้แล้วครับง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 ับมามา
เขาบอกว่าอันนี้ราดคาราเมล
ลายคาราเมล
แล้วข้างในคาราเมลก็จะเป็น white chocolate
อ่าฮะ
แล้วข้างใน white chocolate ก็จะเป็นเอ่อวันไอติมวานิลลา
โอ้โหเก็บครบ
โอ้โห
ครับครับครับ
โอ้โห
ตายแล้ว
บุกเกตไม่ต้องทุบลูกตักกินเลย
มันเป็นน้ำตาล
ตอนแรกก็จะเป็นแบบ burn burn คาราเมลอันนั้นก็จะหวานหวาน
เป็นไง อร่อยไหมทำไมทำหน้า อร่อยเปล่าเออ
เราหวานหวานๆแล้วก็มีเฮดวานิลลานิดนึงอ่ะ
มันก็ work อยู่นะ แต่ตรงคาราเมลอ่ะ มันก็หวานหวานเมนูนี้ก็ โอเคนะมามีว่าตัวละสี่ร้อยเก้าเก้า
สมควร
สมควรเนาะอืมเขามีกิจกรรมด้วยเราโพสต์ลง Facebook เขาแถมไอติมให้อีกหนึ่งสกู๊ปใครสนใจต้องรีบมาลองเนาะเพราะว่าเขามีถึงแค่วันที่เท่าไหร่เองอ่ะเขามีแค่เฉพาะช่วงตรุษจีนนี่ ต้องลองต้องลองสักครั้งเพราะปีหน้าเขาก็จะไม่ได้ทำเมนูนี้ใช่ปะปีที่แล้วมันเป็นไก่ไง
แล้วต่อไปจะเป็นควายใครช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
บายเฮียบ๊ายบาย